ผมเห็นด้วยนะคือเขาก็แค่ตอบให้เรื่องมันจบอะไม่ต้องแบบไปคิดไปยืดยาวว่าแบบเลิกกันเดี๋ยวเป็นอักษรย่ออะไรอีกไม่เอา ไม่ได้กังวลในตอนแรกแต่ว่าพอเขาตอบไปก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ดีหรือผิด อยากจะให้เข้าใจเราด้วยว่าเวลามันน้อยครับรับงานเยอะ
ถามหนึ่งคอมเมนต์ล่าสุดเลยที่พี่คุณวิวไปคอมเมนต์ว่าเรายังไม่เลิกกัน
อันไหน
มีคนไปถามว่าทำไมไม่เห็นรูปคู่กับเจษเลย
อ๋อเขาก็ไปตอบแทนแหละใช่ครับเขาก็ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องแบบเรื่องยืดยาวใหญ่ไปกว่านี้ใช่ครับใช่จากที่คนเขาก็สังเกตอะไรอย่างงี้มั้งแต่ว่าก็เข้าใจทั้งคนที่สังเกตแล้วก็
เออ ลุกลามใหญ่โต
อยากจะให้เข้าใจเราด้วยว่าเวลามันน้อยครับรับงานเยอะแล้วก็ช่วงนี้เขาก็ ละครมันคนละคิวอ่ะ พอมันคนละคิวมันกลายเป็นว่าเขาทำงานจันทร์อังคารพุธ ผมว่าง แล้วผมทำงานพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาว่างมันก็เลยกลายเป็นว่า7วันมันจะต้องลุ้นกันว่า ในคิวหนึ่งคุณมีไม่ถ่ายวันไหนบ้าง ก็จะได้เจอกันใช่ครับซึ่งมันก็จะส่วนใหญ่มันจะถ่ายทุกวันแหละ
แสดงว่าเจษก็เข้าใจในสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงแล้วก็
เข้าใจครับเข้าใจครับ
แล้วพอมันเกิด
เรารู้เลยว่าเอ้ยต้นเหตุมันมาจากเอ้ยเราไม่มีรูปกันอะไรกันแบบนี้
ก็จริงๆทุกอย่างมันก็บอกในคอมเมนต์ของเขาหมดเลยว่าแบบ ไม่มีไม่ลงรูปเลย เลิกกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
จริงๆมีคนที่รู้จักทักถามไหมเฮ้ยมันยังไงคะเพราะคู่เราเมื่อก่อนนี้มันหวานมากไง
ถ้าคนรู้จักอะก็จะเห็นว่าก็จะได้เจอกันอยู่บ้างนะครับใช่ครับคนรู้จักนะแต่ว่าถ้าคนที่เขาติดตามแค่โซเชียลอ่ะเขาก็จะไม่ได้เห็นแค่ไม่ได้เห็นอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่ามันก็ไม่ใช่เป็นการเม้นแรกที่เขามาเม้นถามใช่ไหมเขาถึง
คือส่วนตัวผมมันไม่ได้ดูไง อะไรนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเขาไปถามทางวิวมากกว่าใช่ครับ
ก็สงสัยเยอะมั้ยในความสัมพันธ์ของเรากับวิว
ส่วนตัวเอาจริงๆผมไม่เห็นจริงๆแต่ว่าผมเห็นเพราะว่าเห็นจากข่าวแล้วก็ค่อยไปดูในคอมเมนต์ของน่าจะเป็นไอจีวิวใช่ครับใช่ครับ
แล้วเรามีคุยกับวิวไหมว่าทำไมตัดสินใจ ตอบคอมเมนต์นั้นไป
ไม่ก็เขาก็ผมเห็นด้วยนะคือเขาก็แค่ตอบให้เรื่องมันจบอะไม่ต้องแบบไปคิดไปยืดยาวว่าแบบเลิกกันเดี๋ยวเป็นอักษรย่ออะไรอีกไม่เอา
แสดงว่าเจษก็กังวลว่าถ้ามันแบบว่าไม่ออกมาเคลียร์ตั้งแต่แรกมันอาจจะแบบว่าไปไกล
ไม่ได้กังวลในตอนแรกแต่ว่าพอเขาตอบไปก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ดีหรือผิดก็รู้สึกว่ามันก็ดีแล้วแหละที่เราได้พูดไปเลยอะไรเงี้ยครับ
อย่างนี้มันจะต้องหาเวลามาเจอกันหรือว่าจะต้อง มีรูปคู่ให้พี่ประกอบข่าวไหม
ก็เป็นวันเกิดล่าสุดที่คนเห็นเป็นวันเกิดคุณพ่อผมครับ
เออ
แล้วคุณพ่อผม แล้วก็ครอบครัวผมหรือว่าพี่สะใภ้ผมพี่ชายผมอะไรเงี้ยก็สนิทกับวิวอยู่แล้วเขาก็เลยชวนไปกินข้าวกันแล้วก็ถ่ายรูปเรื่องปกติพอเป็นโอกาสอะไรแบบเนี้ยมันก็จะได้เห็นแหละแต่ว่าพอเป็นวันธรรมดาทั่วไปบางทีก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องถ่ายตลอดอะไรเงี้ยครับ